แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Geng Sittipong รีวิวนะครับวันนี้ผมได้แมสยี่ห้อ GQ White มารีวิวด้วยนะครับว่าแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาแกะแมสออกมาเลยดีกว่านะฮะอืมผ้าสวยๆนะครับพร้อมกับมีลายเขียนว่า GQ อยู่ด้านข้างด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Geng Sittipong สินไม้เกษมนะครับวันนี้ผมมีสินค้าตัวหนึ่งมารีวิวนะฮะนั่นก็คือสินค้าที่ชื่อว่า GQ White Mask นั่นเองนะครับอ่าสินค้าตัวนี้ถือว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่หลายๆคนออเดอร์กันเยอะมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นมาสผ้านะฮะมาสผ้าที่คุณสามารถที่จะ reuse หรือว่าใช้ซ้ำได้นะครับถึง สามสิบ ครั้งเลยทีเดียวนะฮะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเจ้า GQ White Mask เนี่ยมันเป็นอย่างไรมีฟีเจอร์อะไรบ้างและที่สำคัญคือ มันใส่ยังไงนะฮะแล้วมันดีจริงตามที่เขา โปรโมทไว้หรือเปล่านะฮะ เริ่มจาก ตัวฟีเจอร์มันก่อนนะครับอย่างที่บอกครับอย่างแรกก็คือมันสามารถที่จะใส่ได้ซ้ำนะครับสามสิบครั้งนะครับต้องซักด้วยนะฮะซักแล้วก็ใส่ซ้ำได้สามสิบครั้งนะครับมีฟีเจอร์ก็คือว่ามีเส้นใย perma นะครับที่ป้องกันแบคทีเรียได้นะครับแล้วก็เป็นผ้าสะท้อนหยดน้ำนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยว่ามันสะท้อนหยดน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ มี GQ Guard นะครับ GQ Guard นี่ก็เป็นสะท้อนหยดน้ำหรือละอองน้ำนะครับมี GQ Protect นะครับป้องกันการเติบโตของแบคทีเรีย GQ Care นะครับป้องกันการ เติบโตของแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุมาจากการเกิดสิวด้วยนะฮะแล้วก็มี GQ Fit นะครับที่จะช่วยทำให้มันกระชับนะครับแล้วก็มี GQ Strap นะครับเป็นอถอดออกมานะครับตัวเชือกนี้นะฮะมันสามารถถอดออกมาที่จะคล้องคอได้นะครับแล้วก็ GQ Wash นะครับก็อย่างที่บอกไปสามารถซักได้ สามสิบ ครั้งนะครับ GQ Air นะครับป้องกันการสัมผัสฝุ่นนะครับสวมใส่สบายได้ตลอดวันนะครับตัว GQ White เนี่ยนะครับจริงๆเป็นแบรนด์ที่ทำเสื้อเชิ้ตมาก่อนนะครับเสื้อเชิ้ตที่เป็นเสื้อเชิ้ตขาวนะฮะที่ส่วนตัวผมเองก็ซื้อมาใช้ส่วนตัวด้วยนะครับเพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างโดดเด่นก็คือมันกันน้ำได้นั่นเองนะครับทีนี้เราลองมาดูเจ้าตัวมาสนี้กันดูดีกว่านะครับว่าใส่ยังไงแล้วก็กันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ ที่ตัวมาสเนี่ยนะครับมันจะทำมาจากผ้านะครับผ้าที่มีค่อนข้างลักษณะค่อนข้างนุ่มทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะครับมีแบรนด์ GQ อยู่ตรงด้านข้างนี้นะครับทีนี้ เรามาดูวิธีการใส่นะฮะว่าใส่ยากง่ายยังไงนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเจ้ามาสก์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเชือกที่ค่อนข้างยาวนะครับมันจะไม่เหมือนกับมาสก์ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะฮะทีนี้ เดี๋ยวจะวิธีการใส่ของมันเนี่ยก็คือว่าเราเริ่มจากไอ้เชือกยาวๆนี้ก่อนเลยนะฮะ เชือกยาวๆเนี่ยนะฮะเราเอามาคล้องคอครับ อืม คล้องคอเสร็จแล้วนะครับเราดึงตรงด้านข้างนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะมาใส่ที่หูเรานะครับคล้องกับหูเรานะ อืม เป็นแบบนี้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะคล้องหูนะครับ จากนั้นเนี่ย ด้านข้างนะฮะเออด้านหลังเนี่ยนะฮะเราก็ดึงให้มันตึงได้ มันมีตัวล็อก นะครับ แค่นี้เอง นะฮะเสร็จแล้ว นะฮะเดี๋ยวลองดูใหม่นะฮะเดี๋ยวถอดก่อน ถอดก็ไม่ยากนะฮะถอดก็ย้อนกลับมาทางเดิมนะฮะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะฮะไอตัวนี้นะฮะดึงออกมาปุ๊บแล้วมันจะคล้องหูได้นะฮะโอเค ว่าแล้วลองใหม่นะฮะ ใส่ใหม่ให้ดู เราใส่นะฮะสวมคอนะครับจากนั้นครับ ติดไว้กับตัวแล้วก็ดึงอย่างนี้เลยนะฮะ นะฮะดึงอย่างนี้เลยนะครับง่ายมากนะฮะเสร็จแล้วข้างหลัง ล็อกนะฮะล็อกมันนะฮะมันก็จะแน่น นะครับ แน่นมากๆนะครับ โอเค ทีนี้ มาถึงเวลาที่เราจะมาลอง ดูว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะขอสเปรย์หน่อย โอ้โห พอแล้วพอ อืม โอเค โดยตัว โดยตัวแมสเนี่ย กันได้แน่นอนนะฮะ น้ำไม่เข้านะฮะ แต่ว่าแว่นผมนี่เลอะไปหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาหยดน้ำเอาน้ำมาหยดเลยดีกว่าดูว่าได้หรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเรามีน้ำอยู่นะฮะแล้วก็มีผ้านี้นะฮะเราจะลองหยดดูนะครับ เฮ้ย ไม่ซึมนะ ไม่เข้านะดูฮะ อ๋อ ไม่ธรรมดานะอืม โอเคนี่คือการรีวิวของเจ้า GQ White Mask นะครับในหนึ่งแพ็ค มีหนึ่ง mask นะครับแต่ว่าใช้ได้สามสิบครั้ง นะครับผมซักนะฮะแล้วใช้ได้สามสิบครั้งนะครับ อ่ะและนี่คือ GQ White Mask นะครับผม อย่างที่บอกไปแล้วนะครับป้องกันอะไรหลายๆอย่างได้นะครับโดยเฉพาะในช่วง covid19 นี้นะฮะ หนึ่งแพ็คนะครับมาพร้อมกับหนึ่งแมสนะครับแล้วก็หนึ่งแพ็คเนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ถ้าหารเฉลี่ยแล้วซักได้สามสิบครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหารมาแล้วก็ตกครั้งละห้าบาทเองนะครับผมมี สองแพ็ค ก็รอดไปประมาณสองเดือนได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม Geng Sittipong นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สำหรับใครที่ติดตาม YouTube กันอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมารีวิวอีกจะมารีวิวที่นี่แหละครับสวัสดีครับ